ซึ่งผมเองก็อยากจะย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่ยอดครับว่าแบบจริงๆถ้าเกิดสมมติว่ากลับไปดูเรื่อง
ครับ
ICP นะครับก็คือว่า
ครับ
สิ่งที่คุณจินพูดนะครับจริงๆแล้วมันก็คือเวลาที่เราเอา ICP ไปใช้ครับเราก็อยากจะให้ลง detail แบบที่คุณจินลงหมายถึงว่าเราไปนั่งดูแต่ละ
ครับ
part ใช่ไหมครับว่าทำยังไงจะทำให้ประสบการณ์ของผู้บริโภคเนี่ยเขาดีขึ้นจริงๆ
ครับ
นะครับคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าตอนที่เราเอา ICP มาวางเนี่ยมันก็ตรงพอดีนะแต่ละกล่องที่เราคิดไว้เนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะคิดอะไรใหม่ๆ
ครับ
ครับออกมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
operation ก็ไปดึงเอาอาจารย์มาสอนใช่ไหมครับไม่เรื่องกลยุทธ์ก็ทำยังไงให้มันใกล้เคียงก็มี toolbox ส่งไปที่บ้านได้หรือห้อง breakout ที่จะมาตอบคำถามพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ในกล่องที่เป็นเรียกว่ากลยุทธ์คือมันอยู่ในตัว
อืมครับ
canvas ที่เราออกแบบไว้นะครับ
ครับ นี่ในส่วนนี้คือของคุณจินปรับในส่วนของ RISE ซึ่งค่อนข้างไปได้แล้วแล้วส่วนของลูกค้าของเราหรือว่าที่เราต้องดูแลอยู่นะครับคุณฝนครับ
จริงๆ ในส่วนของลูกค้าค่ะลูกค้าของ RISE ส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะเป็น sector ที่เป็นแบบอ่ะ energy sector
อืม
banking retail ใช่ไหม telecom คือ sector มันหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นแต่ละคนเองอ่ะตอนช่วงแรกๆอ่ะที่ตั้งแต่ต้นปีอ่ะทุกคนชะงัก
อืม
คือตอนชะงักนี่คือทุกคนนิ่งอะนะทุกคนก็จะแบบเฮ้ยกลับมาทำคือข้างในด้วยว่าเฮ้ยตัวแบบ process ที่ต้องปรับคืออะไรบ้าง แต่หลังจากนั้นประมาณ2 week อ่ะเขาเริ่มปรับตัวได้ละเราก็ได้คุยกับเขาเรา
ตอนนี้อยู่ในเฟสลูกค้าปรับตัวได้คือมีสติและเริ่มมีสติแล้ว
มีสติแล้วมีสติแล้วเริ่มแบบปรับตัวแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค
อืม
เราจะตั้งรับ คือมันจะมีสองเกมมันตั้งรับกับรุก
อืม
นะฝั่งที่เป็นตั้งรับเนี่ยเขาเริ่มได้แล้วแต่ก้อนที่เป็นรุกเนี่ยมันยังไม่ได้
ครับ
เราก็เลยบอกว่าไอ้ ICP นี่แหละ มันสามารถช่วยเรื่องรุกของเขาได้นะแต่ว่าตอนที่เราเข้าไปด้วยตัวที่คุณจิงพูดอะเป็น virtual class อะ
อืมครับ
ลูกค้าตอนแรกเลยเนี่ยเขามี insight ว่าเฮ้ยเขาคิดว่ามันไม่เหมือนเรียนในห้องเรียนนะเขาไม่ on board ด้วยเขาไม่น่าจะโอเค แต่เราอะทุกครั้งที่เราทำ ICP หรือว่ามี Product อะไรออกมาใหม่อะเราจะใช้วิธีการทำแบบ prototype อันนี้แบบทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่ prototype มันคือการทำก็คือเปลี่ยนจากไอเดียมาเป็นของ
ครับ
แต่ทำยังไงก็ได้เพื่อ test กับตลาดได้ไวถูกแล้วก็ง่าย
อืม
เราเอา prototype เนี้ยไป test กับลูกค้าก่อน จนลูกค้าที่มา
อืม
on board นะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้คือให้ฟังอันนึงจะชัดมากเป็นแบงค์นะเป็นลูกค้าที่เป็นแบงค์พอเขามา on board test เราแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน
ครับ
totally different คือมันต่างมาก มันเหมือนเรายกห้องเรียนอะมาไว้บนออนไลน์ เพราะว่า action ทุกอย่างอะทำให้เขาได้ประสบการณ์จริง แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่สถานที่เรียนด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาอยากจะไปเผยแพร่ต่อนะแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะก็ยังเป็นการที่แบบเขายังปรับแผนข้างในอยู่
อืม
เป็นเรื่องแบบ process improvement ปรับแผนข้างในนะแต่ว่าทุกคนเองอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะ
อืม
launch product ใหม่ไม่ได้ แต่เขาอยากมาปรับ
อืม
skill คนในองค์กร
อืม
อันนี้ก็เป็น insight อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นวิธีช่วงเวลาปรับ
อืม
skill ทำไมก็ได้ให้คนในองค์กรเขาอะมี skill เพิ่มมากขึ้น
อืม
พอช่วงสถานการณ์นี้ผ่านไปปุ๊บอะเขาก็จะได้ทำงานกันเปิดมาอย่างแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ อันนี้ก็เป็นอีก
อืม
insight อันนึงว่าหลาย industry อะค่ะเขาเริ่มทำให้คนเนี่ยมี skill มากขึ้น
อืม
แล้วก็พอเราได้คุยกับลูกค้าทั้งไทยและเทศเนี้ยต่างประเทศเองอะค่ะเขาก็ผลกระทบเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็น service ต่างๆเขาก็บอกว่าเป็นช่วงวิธีปรับ skill เหมือนกันเหมือนตอนเนี้ยเราได้รับเหมือน reach out จากลูกค้ามากกว่าปกติด้วยซ้ำเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ virtual มันทำได้นะแล้วมันอาจจะมา replace สถานการณ์ดีขึ้นอาจจะไม่มี workshop ที่เป็นแบบโอ้โหมาเรียนละทุกอย่างอาจจะเป็น virtual ไปหมดเลย
คือมันจะเปลี่ยนความคิดเขาใช่ไหมครับว่าคือก่อนหน้านี้ลูกค้าจะมีความคิดคือเรียนออนไลน์มันเรื่องนมนานแล้วล่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เต็มร้อยมากกับเรียนออนไลน์เพราะว่ายังเชื่อว่าประสบการณ์จริงเรียนในห้องเรียนดีกว่า
ถูกต้อง ดีกว่า ถูกต้องใช่ค่ะ
นั่นคือยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นกันอยู่ไม่ว่าบริษัทไทยหรือบริษัทต่างชาติ
ถูกต้อง ต่างชาติใช่
เราจะบอกว่าไทยล้าหลังไม่ได้นะเพราะบริษัทไทยเราก็ก้าวหน้าหลายบริษัทแต่ด้วย
ถูกต้อง
mindset เดิมว่าเรียนอะไรก็แล้วแต่อยู่ในห้องเรียนดีที่สุดมันจะเป็นความคิดนั้นอยู่
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งสถานการณ์นี้มันเหมือนบีบบังคับเขาให้เขาอะมาลองเรียน
ครับ
virtual แต่พอเรียนแล้วมัน work อะต่อไปอะมันก็จะ transform ทั้งหมดละทุกอย่างมันก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
virtual มากขึ้นไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง
อืมอืม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้
ค่ะแล้วสำหรับ
ครับเชิญครับคุณเล็ก
ขอแทรกนิดนึงค่ะสำหรับองค์กรเล็กๆที่อาจจะไม่ได้ซื้อคลาสเรียนออนไลน์กับ
อืม
RISE เงี้ยค่ะเขาสามารถ apply หรือประยุกต์เอาตัว Canvas ไปใช้แล้วได้รับคำแนะนำจาก RISE ยังไงบ้างคะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนได้เอาไม่ว่าจะเป็นองค์กรซื้อหรือไม่ซื้อนะคะเอา Canvas ไปใช้แล้วมีปัญหาเนี่ยสามารถกลับมาถามได้เราก็จะมีอีเมล hello@riseexcel สามารถพิมพ์กลับมาถามได้แล้วก็ให้เรา access จริงๆแล้วตัว ICP Plan น่ะเราอยากจะให้ทุกคนบนประเทศหรือ even โลกเลยได้ใช้งานและถ้าเกิดสมมติมีปัญหาก็สอบถาม
อืม
RISE ได้ตลอด
อืม
อืม
ที่ทางไลฟ์ต้องทำคลิปอีกแบบหนึ่งออกมาแล้วเรื่องอธิบายเรื่อง ICP แล้วก็ยกตัวอย่างอย่างที่เราคุยกันไปในนี้ใช่ไหมครับคุณฝนนั้น
ค่ะ
น่าจะช่วยให้หลายๆคนเขา
ตอนนี้คลิปนี้เลยครับคลิปนี้เดี๋ยวไปใช้ต่อเลย
ครับผม เอาคลิปนี้เลยได้ไหมครับเดี๋ยวจะตัดคลิปให้เลยนะครับ <laughs> คืออยากจะบอกว่าในช่วงเวลาวิกฤตตอนนี้ เราผ่านบางบริษัทก็ทำยังไงให้มีกระแสเงินสด บางบริษัทก็เริ่มลงตัวแล้วอาจจะตัดเงินเดือนไปบ้างส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือต้องเรียนรู้แต่ว่าการเรียนรู้ว่ามันหยุดไม่ได้แล้วมันเป็นโอกาสอันดีจะให้เขามองอีกใช่ไหมครับว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่คุณจะเพิ่ม skill ให้แล้วปรับ skill หรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยน การทำงานไปเลยอัตโนมัติแล้วสุดท้ายทุกคนจะกลายเป็น ออนไลน์แพลตฟอร์มที่ถนัดกันหมดเลยตอนนี้ไม่มีใครถามว่าฉันทำไม่เป็นแล้วหรือว่าฉันรู้สึกว่ายากสำหรับฉันแล้วใช่ไหมครับที่ผ่านมาคุณฝนเจอแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราเริ่มแข่งกันแล้วใช่ไหมครับว่าหลังจบโควิดไปเนี่ยใครจะเก็บประกาศนียบัตรออนไลน์ได้มากที่สุดใช่ไหมฮะดูว่า
อ๋อ อันนี้อีก good idea เลยนะ ว่าทำได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามีเวลาเหลืออีกสักนิดหนึ่งนะครับ อยากให้
ค่ะ
ดรคิดพูดถึงเรื่องที่เรา raise fund ได้นิดนึงอะครับผมที่ลงเดี๋ยวใครยังไม่ได้อ่านข่าวนี้อ่านใน Business Today แล้วลงแล้ว ครับ
Business Today ลงเร็วมากนะครับ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็จริงๆแล้วผมว่าเรื่อง Raise Fund เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ Rise เองเนี่ยนะครับ เราตั้งใจว่าเราไม่ได้อยากเป็นบริษัทที่
ครับ
ให้บริการเฉพาะในประเทศไทย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย mission ของเราเนี่ยคือการเพิ่ม 1% GDP เนี่ยมันคือทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมครับก็คือ
อืมครับ
Southeast Asia ซึ่งวันนี้เนี่ย Rise เราก็มีออฟฟิศอยู่ที่สิงคโปร์มาเลเซีย นะครับปีนี้เราก็มีแผนนะครับที่จะเปิดที่อินโดนีเซียเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งนั่นแปลว่าเราจะเป็น regional company นะครับการเป็น regional company เนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องการเงินทุนของ
ครับ
Rise เนี่ยเราเองก็เราก็คิดว่าเราก็เป็นสตาร์ทอัพนะเป็นสตาร์ทอัพเหมือนกันนะครับที่ต้องการการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะเพราะเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราช้าใช่ไหมครับ
อืม
คือผมว่ามันมีหลาย angle นะครับที่เรามองหนึ่ง คือเราก็อยากจะให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นความภาคภูมิใจของเมืองไทยเพราะเราบอกว่าเมืองไทยเนี่ยสตาร์ทอัพเนี่ยก็มีไม่ได้เยอะมากที่สามารถที่จะไปขยายต่างประเทศได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเห็นใช่ไหมครับแล้วเราก็มีคำถามที่พี่เล็กเองก็ทำข่าวเรื่องนี้มาตลอดว่าแบบเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะมียูนิคอร์นสักทีครับเราก็คงไม่ได้พูดว่าเราอยากจะเป็นยูนิคอร์นนะครับแต่เราบอกว่า
อืม อืม
เราอยากจะเป็นความภาคภูมิใจว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจอย่างที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ให้บริการเรื่องการสร้างนวัตกรรมในองค์กรเนี่ยนะครับโดยการที่จะเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับให้เยอะขึ้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะขยายฐานธุรกิจเนี่ยไปที่ต่างประเทศได้ แล้วก็เป็นธุรกิจที่มั่นคงแล้วก็เติบโตได้รวดเร็วนะครับไม่แตกต่างกับสตาร์ทอัพที่เป็น pure technology นะครับเพราะเราเรียกตัวเราเองเนี่ยเราบอกว่าเราเป็น tech enable startup นะเราไม่ใช่ tech startup แต่เราเป็น
ครับ
tech enable แปลว่าเราเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นที่พี่ยอดถามเมื่อสักครู่ว่าแล้วเงินลงทุนเนี่ย มันมาทำไมนะครับนอกเหนือจากจะมาขยายกิจการนะครับที่อยู่ในต่างประเทศเพิ่มในเรื่องของทีมงานนะครับเราก็พูดถึงเรื่องทีมงานแล้วก็ใช้ขอโอกาสใช้ช่องทางนี้ในการสื่อสารนะครับว่าเราก็recruit คนอยู่นะครับใครที่สนใจที่จะทำงานนะครับก็
อ๋อเดี๋ยวไปสมัครเป็น facilitator ดีกว่า
รับเต็มนะคุณจินรับแบบไม่อั้นเลยนะนี่ตอนนี้เป็นออนไลน์ด้วยก็รับเพียบเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ตอนนี้คือเปิดรับแล้วใช่ไหมครับเผื่อที่ไหนเขาแบบว่าต้องย้ายงานกันอยู่ฮะ
ครับ ถูกต้องนะใครตอนนี้สตาร์ทอัพตัวไหนปิดนี่เราก็รับหมดเลยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ไหนปิดเราก็รับหมดนะครับคือ point ของเราก็คือว่านอกเหนือจะเอา เรื่องของเงินทุนเนี่ยมาใช้ในการเพิ่มทีมงานนะครับและขยายกิจการแล้วเนี่ยเราก็ใช้เงินทุนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในการที่จะลงทุนในกับเรื่องเทคโนโลยี
ครับ อืม
นะครับเพราะเราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ Rise มองเห็นในอนาคตก็คือว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่มี Data นะครับที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
Talent ที่เกี่ยวข้องกับคนเนี่ยที่เป็นนวัตกร คือเป็นคนที่เป็น
ครับ
สตาร์ทอัพเองก็ดีนะครับคนที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆเองก็ดีที่เก่งเรื่องนวัตกรรมเนี่ยอยากให้มาอยู่กับเราทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็เลยมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งก็คือเรากลายเป็น
อืม
ecosystem builder ใช่ไหมครับคือเป็นคนที่สร้างนะครับคือ
ครับ
ขาคนที่เขาเก่งๆแล้วเขาก็ในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าเราต้องการ collaboration มากขึ้นนะครับ
ครับ
คนที่ทำเรื่อง startup ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็น community ของ startup นะครับ
อืม
ฝั่ง Hubba ฝั่ง Techsauce ทำได้ดีอยู่แล้ว เราก็บอกว่ามันก็เรื่องข้อดีภาครัฐนะฮะดีป้า
ครับ
NIA ทำพวกนี้ได้อยู่แล้วเขาควรทำต่อแต่ฝั่งของเราเนี่ยที่เรามองต่างคือเรามองว่าตัว
ครับ
RISE เองนะเราถนัด B2B เราถนัด
อืม
ทำงานกับภาคธุรกิจใช่ไหมครับเพราะว่าตัวผมเองคุณจินเองคุณฝนเองเนี่ยก็ทำงานในภาคธุรกิจในองค์กรมาองค์กรใหญ่มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราก็บอกว่าประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยสตาร์ทอัพเพียงอย่างเดียวนะจริงๆแล้วมันขับเคลื่อนด้วยคนที่ขับเคลื่อนประเทศอยู่จริงๆตอนนี้มันคือธุรกิจใหญ่นะมันคือภาครัฐนะซึ่งอันนั้นเป็น2กลุ่มใหญ่ที่เราคิดว่าเราเองน่าจะมีบทบาทถ้าเราลองนึกภาพว่าถ้าเราไปสามารถที่จะช่วย
อืม อืม
disrupt ฝั่งที่เป็นรัฐวิสาหกิจได้
ครับ
ภาษีของเราทั้งหมดที่เราจ่ายอยู่ปัจจุบันทำยังไงให้มันเกิดคุณค่ามากที่สุดทำยังไงที่คนเหล่านี้นะครับหรือองค์กรเหล่านี้เนี่ยทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนขนาดใหญ่
ครับ อืม ครับ
นะครับหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยเขา disrupt แล้วเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็
อืม อืม
สร้างนวัตกรรมได้
ครับ
จ้างคนได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็
อืม ครับ
ทำให้ประเทศเราเนี่ยมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว
ครับ
โดยการร่วมมือกัน
อืม
กับสตาร์ทอัพ นะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นแกนหัวใจใหญ่ของเราเลย
ครับ
นะครับที่ทำไมเราถึงทำแบบนี้นะครับ
ครับ ครับวันนี้ได้คุยมาก็รู้สึกว่ามันมีมุมหลายๆมุมที่เราอาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็ดีตรงที่ว่ายังมีองค์กรที่เปิดรับใบสมัครอยู่เนี่ยฮะ <laughs> บก.เล็กจะมีอะไรถามเพิ่มไหมครับ น้อง
อยากถามในแง่ของแผนปีนี้ของตัว
แสบด้วยครับ
RISE นิดนึงอะค่ะ
ครับ
เห็นว่าปกติเราก็จะมีงานอีเวนต์ออฟไลน์ถูกไหมคะดร
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยแผนตรงนี้เป็นยังไงบ้างโควิดมาแบบนี้มีการปรับแผนยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วเราก็เรื่องนี้เราก็คิดมาตลอดนะครับแล้วก็ดีเบตกันตลอดเวลานะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าเราก็อยากจะให้คนที่มางานของเราได้รับประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าประสบการณ์ในการจัดงานออฟไลน์เนี่ยก็ยังดีที่สุดอยู่นะครับก็ยังดีที่สุดอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจนะครับที่เราจะขยับงานของเราเนี่ยนะไปอยู่ไปในเดือนกันยายน
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ยัง
อืม
schedule อยู่แบบนั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับผมคิดว่าเราเองก็ในฐานะที่เราต้องต่อสู้กับ ภาวะนี้ไปด้วยกันนะครับเราเองก็คงไม่หยุดนะครับ
ครับ
ก็ควัก ICP ขึ้นมาแล้วก็มาใช้ต่อว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ต้องมาทำ
อืม
conference ที่เป็นออนไลน์ล่ะ นะครับ
<laughs> อันนี้แผนสองนะแผนสอง <laughs> ครับ
อันนี้เป็นแผน B นะแผน B นะครับ ก็มีวางแผนอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าก็ยังมีเวลาถ้าเกิดสมมติว่าบอกว่า
ครับ
จัดไม่ได้จริงๆนะครับต้องสวิตช์ที่ออนไลน์
อืม
quarter 4ก็ยังเป็นไปได้นะครับ
อืมครับนี่เรามีแผน
ครับ
ในปีนี้จัดแน่นอนครับจัดแน่นอน
สองครับ ครับ
ค่ะ
โอเค สุดท้ายมีอีกนิดนึงเรายังมีเวลาใช่ไหมครับพี่ยอด
มีอยู่ได้อยู่
โอเค
ครับ
พอดีตะกี้เห็นดรพูดถึงเรื่องว่า ประเทศมันถูกขับเคลื่อนด้วยองค์กรใหญ่กับภาครัฐใช่ไหมครับ ที่เป็น ทีเนี้ยในเคสของตัว ICP เนี่ยอยากให้พูดนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าภาครัฐเนี่ยนำตัวนี้ไปใช้เนี่ยในวิกฤตช่วงนี้เขาจะสามารถที่จะช่วย เอาแบบแผนนี้มาช่วยประเทศได้อย่างไรบ้างครับผม
ครับผมว่าจริงๆแล้วชัดเจนมากเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเป็นกรอบให้เวลาที่ภาครัฐเขาไปคิดว่านโยบายที่จะออกมาเนี่ยมันจะมาตอบรอบด้านยังไงผมว่าต้องยอมรับนะครับอันนี้เป็นเคสจริงเลยนะครับแล้วก็ก็คือว่าเราเองเนี่ยทำงานร่วมกับรัฐบาลหลายประเทศนะครับ RISE เนี่ยเราได้รับเงินลงทุนเงินทุนนะครับสนับสนุนจากรัฐบาลสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำงานกับประเทศหลายประเทศเนี่ยเราเห็นครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขา manage ประเทศยังไงนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างชัดเจนนะเรื่องอย่างโควิดมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมติเป็นเมืองไทยใช่ไหมครับพวกเราเนี่ยก็ต้องไปติดตามข่าวถ้าเกิดสมมติว่าเอา Business Today ก็น่าจะรู้ข่าวเยอะสุดเพราะว่าเห็นเลยว่าทางกระทรวงนี้ประกาศเรื่องนี้กระทรวงนี้ประกาศเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ลองนึกภาพดูว่าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับ
อืม
วันวันหนึ่งเราเป็น SME ครับเราต้องไปนั่ง เปิดร้านค้าปิดร้านโอ้โหแก้ปัญหาเราไม่มีเวลาไปนั่งดูข้อมูลพวกนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
สิ่งที่สิงคโปร์ก็ทำได้ดีนะครับคือเขารวมศูนย์ครับ แปลว่า
อืม
รัฐบาลเนี่ยมีเว็บไซต์อันเดียวที่รวมความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานในสิงคโปร์ครับ
อืม
แล้วก็มาดูได้ทีเดียว แล้วผมว่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดู
อืม
simple มากเลยนะครับใช่ไหมฮะมันดูง่ายแต่ว่าทำจริงนี่ยากนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเวลาที่เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้านโยบายแต่ละที่เนี่ยมันไม่สอดคล้องกัน
อืม
คนอ่านก็จะงงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสนะครับจริงๆแล้วที่จะทำให้ภาครัฐเนี่ยผมบอกว่าเขาต้องคุยกันมากขึ้น
ครับ ซึ่งเราก็เพิ่งเจอมานะครับประกาศแล้วประกาศซ้อนนะครับประกาศไปประกาศมา <laughs> ตกลงทำตัวไงเดี๋ยวเนี่ย
อะไรเงี้ยตกลงแล้วต้องยังไงใช่ผมว่า
<laughs> อ่ะ <laughs>
เรื่องสื่อสารเนี่ยในภาวะวิกฤตเนี่ยผมก็ยังชูว่าเรื่องสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
นะครับในการที่ภาครัฐจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้ดีซึ่ง
ครับ
ICP
อืม
เองเนี่ยก็สามารถที่จะมาช่วยเป็นกรอบนะครับ
อืม
ซึ่งผมก็ดีใจมากนะครับว่าหลังจากที่เรา launch ICP ไปสัปดาห์นี้นะครับที่เรา launch เนี่ยตอนนี้ก็มีภาครัฐนะครับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยติดต่อเข้ามาแล้ว
ครับ
นะครับว่าอยากให้เราเข้าไปเล่าเรื่อง
อืม
ICP เนี่ยให้กับภาครัฐนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่เดี๋ยวคงได้เป็นหน่วยงานที่
ครับ ครับ
active มากๆเรื่องนวัตกรรมนะครับก็ผมก็ดีใจมากที่เพิ่งได้รับข่าวเมื่อเช้านี้นะก็รู้สึกว่าก็ดีใจนะครับที่สิ่งที่
ครับ อืม
RISE พยายามที่จะทำให้กับวงกว้างเนี่ยนะครับมันเริ่มเห็นดอกผลนะครับ
ครับ ครับ
ก็แค่ภาครัฐเหลียวตามมามองเราเราก็ดีใจมากนะครับว่าเราจะมีส่วนผลักดันไอ้
ครับ
GDP นี้ให้มันเกิดขึ้นจริง
งั้นคงต้องเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเราต้องตามเรื่องนี้กันนะครับบก.เล็กนะครับเราก็มาลงก่อนฮะ
ซึ่งนิดนึงนะคะ ที่เคยคุยกับดรไว้ก็คือว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ICP Canvas เนี่ยมันสามารถมา
ฮะ
apply หรือประยุกต์ใช้ในกับเราทุกคนได้ใช่ไหมคะดร ไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจ SME ภาครัฐ คือแม้แต่กระทั่ง individual อย่างพวกเราทุกคนเนี่ย ได้รับผลกระทบในเชิงปัจเจกทีนี้ถ้าเราสามารถนำ
ครับ อืม
ตัว Canvas เนี้ยมาปรับกับตัวเอง ทุกคนก็จะ เพิ่มประสิทธิภาพส่วนบุคคลได้ใช่ไหมอยากให้ดร.เล่าตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ครับจริงๆแล้วผมว่าตอนนั้นจริงๆแล้วผมว่าไอเดียนี้ของพี่เล็กดีมากเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ ICP กับธุรกิจเองจนชินใช่ไหมครับผมคิดว่าในบางกล่องของ IC ตัว Canvas เนี่ยมันสามารถทำให้เราช่วยคิดได้นะครับ
อืม
แต่ผมไม่ได้บอกว่าคือตอนแรกที่เราออกแบบเนี่ยเราออกแบบเพื่อธุรกิจเป็นหลัก ผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะมาใช้ประยุกต์ใช้กับคนเลยเนี่ยอาจต้องเป็นอีกอันหนึ่ง นะอาจต้องมันแยกออกมานะแต่ว่าแน่นอน
อืม
concept นะครับ concept เนี่ยมันใกล้เคียงกันแปลว่า
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าลองฝึกคิดแบบนี้ลองเปลี่ยน mindset ดูนะฮะไอ้ mindset เหล่านี้เนี่ยเมื่อมาใช้กับตัวเองเนี่ยมันใช้ได้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม อืม
นะว่าแล้วเราจะมามองตัวเองเนี่ยนะมา
ครับ
reflect ตัวเองเนี่ยยังไงผมว่านั้นก็น่าจะเป็นไอเดียที่ใครหลายๆคนพอลองเอา
ครับ
ICP ไปใช้กับธุรกิจแล้วอาจจะลองเอามาใช้กับตัวเองบ้าง
ครับอาจจะมาดูว่าฉันต้องพัฒนา skill เรื่องอะไรต่อไปแล้วก็ใครจะมาช่วยฉันได้ไหม <laughs> ประมาณนี้
หรือว่า skill ที่องค์กรขาดอ่ะเราต้องไปเติม skill อะไรผมว่านั้นน่า
อืมครับ
จะ
อืม
ครับ
เป็นส่วน
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น service ใหม่อีกติ่งหนึ่งของ RISE ป่ะคะในอนาคต
จริงๆเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นนะครับเรื่องที่เราโฟกัสมากกว่าคือว่าเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยคุณฝนเขามีคอร์สที่จะเปิด ช่วงในช่วง 2-3 สัปดาห์นี้นะครับว่าใครอยากจะมา up skill นะครับก็ up skill แบบที่เราคุยกันไปวันนี้เนี่ยวันนี้คุณฝนเขาเตรียมคลาสไว้หมดแล้วนะครับก็
ครับคอร์สอะไรครับคุณฝนครับเผยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ จริงๆก็มีคอร์สที่เป็นหนึ่งจะเป็นเรื่อง prototype ที่บอกถ้าเราทำ ICP มาแล้ววางแผนแล้วเฮ้ยอยากจะลอง
อืม
test มัน test ยังไง
อืม
อันเนี้ยมี prototype จริงๆอันนี้ก็คือเร็วมากมีเสาร์อาทิตย์นี้เลยค่ะ <laughs>
<laughs>
ตัว prototype นะคะก็มี
ตัวไทยฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Agile
ครับ
อาจจะเคยได้ยินกันเป็นการทำงานแบบ non waterfall อันเนี้ยเราก็มีจริงๆ Agile มันเป็นเรื่อง mindset นะคะถ้าเกิดสมมติพูดเนี่ยพูดได้อีกชั่วโมงหนึ่งเลยในเรื่องของ
ครับ อืม
Agile <laughs> ก็
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็มีสอนเหมือนกันเป็น virtual แต่ virtual ของเราอ่ะข้อดีหรือข้อที่สวยงามคือเป็น experiential อย่างที่บอกคือทำจริงนะคะได้
อืม
mentor กับอาจารย์แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงไม่ได้แค่จำทฤษฎี นะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นพวก
อืม
OKR อาจจะเคยได้ยินนะ
อืม ครับ
แบบ OKR คืออะไรทำยังไงอันนี้ก็มีทำแล้วก็เป็น experiential ด้วยให้กลับไปทำซิอย่างเช่นตั้งโจทย์ก่อนว่า OKR ลดความอ้วนคืออะไรอันนี้คือในคลาส
อืม
แล้วเราก็ลองกลับไปทำของตัวเองแล้วก็กลับมาบอกอาจารย์ซิว่ามัน
อืม อืม
work ไหมนะคะ
อืมอันนี้ตั้งแต่พื้นฐานเลยใช่ไหมครับ
พื้นฐานเลยค่ะ
อ่าอืม
อันนี้สามารถเรียนได้
ทั้งสอง ทั้งสองคอร์สนี้สามารถไปสมัครเรียนได้ช่องทางไหนคะคุณฝน
สามารถสมัครได้ช่องทาง Facebook ค่ะ
ของ RISE
อืม
ของเราใช่ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราแอบไป observe กันดีกว่าบกเล็กดีไหมครับน้องแสบด้วย
ยินดีเลยนะครับยินดีนะครับเรียนเชิญนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผม
อ๋อครับผม
ตอนที่เราคิดคอร์สมาเนี่ยเราก็อยากจะให้มันตอบไปตัว ICP ด้วยแต่ว่า
ครับ
skill ไหนที่มันต้องใช้ใน ICP เนี่ยนะครับเราก็บอกว่าเอ้ยหรือว่าต้องใช้ในการที่จะสร้างนวัตกรรมให้องค์กรในช่วงเนี้ยในช่วงโควิดแบบเนี้ยนะครับก็คือเราก็เลยทำมาเป็น
อืม
virtual class
น่าติดตามต่อนะครับไม่มีคำถามเพิ่มแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะแค่
สงสัย
ไม่มีแล้วครับ
รู้สึกว่าได้คุยกับดร.คิดแล้วก็ทีมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรลืมเนอะขาหนึ่งเราก็ต้องสู้กับโควิดให้เราอยู่รอดอีกขาหนึ่งเราก็ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองและองค์กรใช่เพื่อไปต่อ
อืม อืม เพื่อไปต่อ ครับ ครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยนะครับวันนี้เราได้ความรู้แล้วก็ได้กำลังใจด้วยแล้วก็ใครสมัครงานนะครับติดต่อไรซ์นะครับ <laughs> ตอนนี้เปิดรับอยู่นะครับได้ไปต่อกันแน่ทุกคนนะครับอยากให้ผู้ฟังผู้ชมนะครับในรายการช่วยกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วติดตามได้ใน YouTube ด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องคล้ายๆกับวันนี้นะครับแต่เป็นเรื่องของภาพใหญ่นิดนึงเป็น transformation เลยก็จะมีแขกรับเชิญกำลังติดต่อสรุปอยู่ยังไงเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้เวลาเดิมนะ 11:10 น.ทาง Inside Business Today แล้วก็ออกทาง FM 102 ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ยอดพี่เล็ก
ครับ
ค่ะ
พี่สุดนะครับสวัสดีครับ
ครับ